เอาละครับวันนี้เราก็คงต้องมาพูดกันถึงเรื่องแพงทั้งแผ่นดินครับ ของแพงครับเริ่มแต่ไก่แพงหมูแพงไข่แพงค่าเรือค่าน้ำมันแพงหมด พี่น้องมีความรู้สึกยังไงนะครับมันแพงทุกอย่างเนี่ยเอาไงดีครับพี่น้องเอาละครับวันนี้เราก็คงต้องมาพูดกันถึงเรื่องแพงทั้งแผ่นดินครับ นะครับวันนี้เราดูไปไม่ว่าจะไป ทีวีช่องไหนสำนักข่าวไหนก็พูดแต่เรื่องของแพงของแพง นะครับของแพงครับ เริ่มตั้งแต่อะไรครับ เริ่มตั้งแต่ไก่แพงหมูแพง นะไข่แพงค่าเรือค่าน้ำมันแพงหมด พี่น้องมีความรู้สึกยังไงนะครับมันแพงทุกอย่างเนี่ยเอาไงดีครับพี่น้อง นะ แพงทุกอย่าง ไก่ก็แพง นะครับหมูก็แพง นะครับหมูแพงไม่พอนะครับ ปรากฏ หน่วยงานซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาด นะโรคไวรัสอหิวาแอฟริกากรณีหมูติดไวรัส กลับให้สัมภาษณ์ นะบอกว่าไม่เคยได้รับหนังสือจาก นะพวก สัตวแพทย์ต่างๆที่เป็นครูบาอาจารย์ในมหาลัยเกษตร นะครับไม่เคยได้รับเลยที่เขาแจ้งมาเมื่อตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาปีที่แล้วไม่เคยรู้เรื่อง ว่าเขาแจ้งมาได้พบไวรัส นะไม่พบไวรัสอหิวาร้ายแรงรักษาไม่หาย จนทำให้หมูตายกันทั่วประเทศเนี่ย นะอธิบดีหน่วยงานหนึ่งเนี่ยบอกไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยรับหนังสือเลยหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับโรคระบาดสัตว์ ไม่เคยได้รับหนังสือเลย ผมก็เลยไปนั่งอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลเขาบอกว่าเอ๊ะอธิบดีคนนี้ไปอยู่ที่ไหนมานะครับและอธิบดีคนนี้ขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรใช่หรือไม่ นะและรัฐมนตรีคนไหนดูแลอธิบดีคนนี้ นะเกิดโรคระบาดใหญ่จนหมูขาดตลาด นะชาวบ้านต้องฆ่าหมูทิ้งเพราะรักษาไม่หาย เป็นไวรัสอันตรายอหิวาจากแอฟริกาเนี่ย ปรากฏท่านอธิบดีผู้นี้บอกผมไม่เคยเห็นหนังสือเลย ไม่เคยเห็นหนังสือเลยนะครับ ที่บรรดาสัตวแพทย์เขาส่งมาเนี่ยว่า ตอนนี้ได้พบไวรัสอหิวาแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะครับ นะ ประเทศเดียวในโลกหรือเปล่าครับที่มีเหตุการณ์แบบนี้ นะ สังคมเลยถามว่าคนแบบนี้สมควรที่จะเป็นอธิบดีต่อไปหรือไม่รัฐมนตรี นะ นะในกระทรวงเกษตรหรือไงก็ไม่รู้อะนะที่ดูแลไอ้กรมเนี้ย ยังควรที่จะดำรงตำแหน่งต่อไปหรือไม่ ควรที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมโอ้โหมีโรคระบาดร้ายแรงจนต้องฆ่าหมูทิ้งเกือบหมดประเทศ นะครับ ทำไม อธิบดีพวกนี้ไม่เคยเห็นหนังสือเลยเนี่ยวันๆทำอะไรครับ นะบางคนถามว่ามัวแต่นั่งอยู่ในห้องแอร์หรือไม่มัวแต่นั่งเล่นเกมหรือไม่อย่างไรเขาตั้งคำถามนะ นะครับบางคนบอกเสียดายภาษีไหมครับอืมนะครับ บางคนบอกว่าทำงานเช้าชามเย็นชามใช่ไหมครับ บางคนแบบว่าคนเหล่านี้เอาเวลาไปดูแลผู้หลักผู้ใหญ่รัฐมนตรีหรือไม่ นะบางคนถามว่าอธิบแบบอธิบดีแบบนี้ สมควรที่จะมาเป็นคนดูแลไหมโรคระบาดครับ นะจนป่านนี้ก็ยังไม่รู้จะหาทางแก้ไขอย่างไร แล้วก็ไม่มียารักษาหมูก็ตาย นะหมูก็แพง นะครับนี่ถ้าหมูไม่แพงเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าอธิบดีกรมนี้ที่ดูแลโรคระบาดสัตว์เนี่ย ยังไม่เคยเห็นหนังสือของสัตวแพทย์ ระดับครูบาอาจารย์ที่ก็ทำหนังสือกันไป นะ นะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับนะว่าการทำงานแบบนี้ ประชาชนก็ถามว่าเช้าชามเย็นชามใช่ไหม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเนี่ยแพงทั้งแผ่นดินเนี่ย นะครับเนี่ยดูแล้วทำยังไงนะ นะรัฐมนตรีพาณิชย์ นะก็บอกว่าแนวทางในการแก้ปัญหาคืออะไร ห้ามส่งออกอืมนะไอ้ส่วนจะนำเข้ามาก็บอกว่าต้องระมัดระวังต้องดูว่าเรื่องการแข่งขันทางการค้า ต้องดูเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดอืม นะดูอยู่นั่นแหละประชาชน จะตายกันหมดแล้วทั้งประเทศจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะฝากรัฐมนตรีจุรินทร์นะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นะดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ราคาสินค้ากรมการค้าภายใน เร่งดำเนินการหน่อยนะครับ นะครับอย่าดูกันนานนะครับพอพูดถึงเรื่องหมูแพงอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏภาพหายไปเลยนะไม่ใช่โดนยิงแล้วครับ แบตเตอรี่หมด รายการของผมเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ยิงหรอกเป็นรายการที่น่ารัก เราไม่ได้แซะกันจนตายนะอืม นะครับมากันเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ถูกอุ้มครับ นะครับอ่า นะครับ นะ นะครับกลับมาแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับนะครับอ่า ก็คุณจุรินทร์ก็เร็วๆหน่อยในการแก้ปัญหานะครับเรื่องกระทรวงพาณิชย์แล้วก็รัฐมนตรีเกษตรดูแลกรมปศุสัตว์ นะก็ดูแลหน่อยนะครับ นะแก้ปัญหาช้าไปไหม นะช้าไปหรือเปล่า นะความรู้ความสามารถสติปัญญามีแค่นี้หรือไงประชาชนก็ถาม นะครับนะเนี่ยตอนนี้แพงกันทุกอย่างอ่ะเห็นบอกค่านะค่าเรือค่าอะไรก็จะขึ้นอีกเนี่ย ฮะเอาไงกันดีเนี่ย ฮะ จะทำยังไงกันขึ้นกันหมดอะทุกอย่างอะ ขึ้นราคากันหมดแล้วทำไงหืม นะเห็นบอกเนี่ยค่าเรือค่าอะไรต่างๆนี่ก็จะ อืม อืมนะจะเอายังไงกันเนี่ยขึ้นทุกอย่างอะ น้ำมัน นะน้ำมัน นะครับนะน้ำมันก็จะขึ้น อืม โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเยอะแยะไปหมดนะ